สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Satellite to You เป็นรายการที่มีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับอุปกรณ์รับสัญญาณทีวีดาวเทียม เป็นรายการแรกและรายการเดียว ที่จะนำเนื้อหาสาระเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆ ไม่จำกัดเพียงยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งเท่านั้น มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมกัน และในวันนี้มีเรื่องราวดีๆ มากมาย ไว้รอท่านผู้ชมอยู่ ไปติดตามชมกันเลยครับ ช่วงเปิดบ้านดาวเทียม สนับสนุนโดยไทยแซทจานดาวเทียมเพื่อคนไทย ผลิตภัณฑ์ไอเดียแซทชัดไม่กลัวฝน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ และวันนี้นะฮะในช่วงของเปิดบ้านดาวเทียมสัปดาห์นี้นะเรามาอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะฮะหลังจากห่างหายไปสองสัปดาห์เลยทีเดียวปล่อยให้พี่วิชัยทำหน้าที่อยู่นะฮะวันนี้ผมกลับมาทำหน้าที่แล้วนะครับหลังจากห่างหายไปก็ไม่ได้ไปไหน
ครับผม
ก็ไปอยู่เบื้องหลังนะครับ
อยู่เบื้องหลัง
ที่อยู่ข้างๆผมนี่ก็คือสวัสดีครับ ก็คือท่านหมวดปรีชานะปริญญาปุณโญเป็นเป็นเจ้าของพื้นที่นี่เอง
ครับ
นะฮะวันนี้นี่เรามาที่ร้านของนิกแซทราชบุรีเนี่ยไม่เพียงแค่มาพูดมาคุยกับ พี่หมวดปรีชาอย่างเดียวขออนุญาตเรียกพี่หมวดปรีชาแล้วกัน
ได้ครับ
นะฮะวันนี้เราจะมาเจาะประเด็นเรื่องของเทคนิคอยู่อันหนึ่ง
ครับ
นะฮะซึ่งใช้อุปกรณ์ง่ายๆนะหลายคนเห็นแล้วถึงบอกอ้อเลยนะเดี๋ยวจะให้พี่วิชัยสาธิตให้ท่านผู้ชมได้ชมดูด้วยนะฮะแล้วก็จะมาพูดคุยกับพี่หมวดปรีชาว่า เป็นมายังไงถึงมาเปิดร้าน นิกราชบุรีที่นี่นิกการราชบุรีที่นี่
ครับ ครับ
ทำไมเหรอเป็นทหารไม่ดีหรือไง
อ๋อ
ถึงจะมาเปิดร้านดาวเทียมเดี๋ยวเราจะมาเจาะประเด็นเรื่องนี้กันหลังจากที่ทั้งสองท่านนี้สาธิตการตั้งจานดาวเทียมด้วยโปรเจคเตอร์นะฮะเดี๋ยวติดตามชมกันครับ
ครับ อันนี้ก็อยากจะให้หมวดแนะนำอุปกรณ์สักเล็กน้อยครับว่าเป็นอะไรยังไงที่มาที่ไป
ครับสำหรับไม้ protractor ที่ใช้ในการวัด
อันนี้ขโมยของน้องตัวเล็กมาแล้วเปล่าครับเนี่ย
เลยครับ อ๋อของลูกสาวอะ
ของลูกสาวนะพลิกมา
<laughs> ขอยืมมาขอยืมมา
สงสัย น้องหาเปล่า
อ่าฮะ
ครับผม
ฮะสำหรับที่มาของ angle จากไม้ protractor ที่มีด้านบนนี้สามารถจะวัดองศาได้ตามรูปทรงเลขาคณิตนะครับ
ครับ
เราก็ นำมาประยุกต์ง่ายๆโดยการเจาะรูข้างบนเนี่ยหมิ่นๆสักนิดนึงนะครับ
เหมาะสำหรับที่เป็นมือใหม่ที่ไม่มีอุปกรณ์ที่เป็นแบบนี้หาซื้อไม่ได้
แล้วก็ ใช่
ประยุกต์
ครับ
ไม้ไม้โปรเจคเตอร์เนี่ยที่มีอยู่ยืมของลูกของหลานมามาลองทำดูก่อน
ใช่ครับ
อุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรบ้างครับ
ก็ลวดลวดคลิปหนีบกระดาษ
คลิปหนีบกระดาษอ๋อที่เป็นเป็นโค้งๆนะฮะ
ครับผม ใช่ เราก็มายืดซะให้มันตรงๆก็หน่อยดัดให้เป็นรูปทรงประมาณนี้
ก็มายืดออก ครับ แบบนี้นะครับ
นะฮะ
ครับแล้วก็
แล้วก็เอามาสอดใส่
แล้วมาเจาะมาเจาะรูตรงไหนครับ
เจาะรูข้างบนตรงกลางเลยครับ
ตรงกลางเลยนะครับ
ข้างบนกลางๆประมาณเลขสามหมิ่นลงมานิดหนึ่งครับ
อ๋อครับผม
ครับผมเมื่อได้นี้เราเจาะรูเข้ามาแล้วนะครับ อ่าประมาณนี้ อ่า ครับ
เจาะเจาะแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ฮะ
ท่านผู้ชมครับ
อ่าก็จะห้อยลักษณะนี้ครับ
แต่อันนี้กลับข้างนะ
กลับข้าง
กลับข้างครับ อ่าต้องต้องกลับฝั่งนี้
ถูกแล้วถูกแล้ว
รู้สึกจะ
อ่า
อ่า
ฮะ
เสร็จแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ โยกได้ด้วย
ก็ ใช่ครับอาศัยอาศัยหลักการของ แรงโน้มถ่วงของโลก
ครับ
นะครับก็ดึงให้มวล ลง
ครับ
สู่แค่นั้นครับ
แล้วตัวเลขอะครับ
ตัวเลขก็
อ้างอิงแบบไหนครับ
เอ่อ อ้างอิงนะครับก็จะมีตัวเลขด้านนอก
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวเลขด้านใน
ครับ
ตัวเลขด้านนอกก็นับจากทางด้านนี้มาครับ
ครับ
สิบ ยี่สิบ สามสิบ เก้าสิบ
ครับ
นะครับร้อยห้าสิบ ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
ถ้าตัวเลขด้านในนะครับ
ครับ
ครับก็จะนับทางด้านนี้ศูนย์องศานะครับ
ไปถึงเก้าสิบเหมือนกัน
สามสิบองศาหกสิบองศาเก้า สิบ ครับ
ถ้ามาถึงนี้ก็ร้อยแปดสิบเหมือนกัน
ครับ ร้อยแปดสิบทางด้านนี้วนไปแล้วก็วนกลับ
ครับ ครับแต่เผอิญเวลาเวลาเราจะวัดมุมจานเนี่ย
ครับ
เราจะอ้างอิงตัวเลขตัวไหนครับ
ครับอาจจะถ้าเกิดว่าเราวัดทางนี้ก็ด้านนอก
ครับ
นะครับถ้าทางด้านนี้ก็ด้านใน
ด้านใน
ครับได้ทั้งสองข้าง
อ๋อ ได้ทั้งสองข้าม
ครับถ้าเราหันทางด้านด้านข้างด้านนี้นะครับ ฮะเราให้มองด้านใน
ครับ
ถ้าเราหันด้านข้างทางด้านนี้
มองด้านนอก
เรามองทางด้านนอกซึ่งตัวเลขก็จะใหญ่จะมองง่ายขึ้น
ครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบจานใบนี้กันครับ ว่าใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ
ครับ ครับ ลงทุนต่ำครับ
ครับผม
สามบาทครับ
ครับ
กับคิดลวดคิดหนีบกระดาษ
หนึ่งตัว
หนึ่งตัวฮะ
ครับผม
เอ่อ
ผมใช้
ตามหลักการแล้วนะครับ
ครับ
เราก็ ปรับองศา การตั้งของหัวรับ แอล เอ็น บี เอฟ เหมือนเดิมนะครับสี่นาฬิกาเหมือนเดิม
ครับ เท่าเดิม
ใช่
ปกติเหมือนเดิมทุกอย่าง
ตามปกติเหมือนเดิม
ครับผม
ครับ อ่า มาด้านนี้เลยครับ นี่นะครับจะเห็นว่านี่คือการวัดด้านนอก ด้านนอก
อันนี้เราจะตั้งเป็นไทยคม
ครับ
เค ยู นะครับ
ไทยคม เค ยู ก็นี่ครับประมาณ
อยู่ประมาณเลข
ห้าสิบห้าองศาใช่ไหมครับ ห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปที่ทิศดาวเทียมอยู่เลยครับ เดี๋ยวจะได้ลองสัญญาณเลยนะครับ
ครับได้ได้
ตอนนี้ก็ทำการปรับตั้งอยู่นะครับ มุมที่ภาพโปรเจคเตอร์ก็คือก้านนี้อย่างเดียวนะครับ
ใช่ครับ
อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ มุมของโพธารามห้าสิบ
เอ่อห้าห้าสิบห้าถ้าเราสำหรับจานเหลืองอันนี้ก็
ครับ
ห้าสิบห้าองศา
ครับ
นะครับ บวกบวกลบไป ครับเราก็ คิดมุมมุมกลับนะครับ
ครับ
ก็มองดูที่สามสิบห้า
ครับ
ครับก็จะได้พอดี
ถ้ามองตัวเลขนะครับ อันนี้มีการ บวกนับ เป็นเทคนิคอะไรหรือเปล่าครับ
ครับ
ว่านับแบบไหนครับ
ก็หักลบกลับกัน นะครับ
กลับกัน
ใช่ครับ
คือนับจากเก้าสิบลงมา
ใช่ครับ
เก้าสิบแล้วก็นี่เป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบสี่สิบ
ใช่
ห้าสิบ อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับผม
คือตัวเลขอย่างอย่างตรงนี้มันอยู่เท่าไหร่ครับสี่สิบห้า ถูกไหมครับ
ครับ
ถ้าตามโปรเจคเตอร์ใช่ครับ
อ่าไม่ใช่ครับก็เราจะมองดูข้างในใช่ไหมครับก็เป็นสามสิบห้า
ข้างใน อ๋อสามสิบห้าคือมองจากมุมนี้มานะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับ
สามสิบห้า
ครับ
บวกยี่สิบ ใช่ไหมครับ ถ้าตามมุมที่แท้จริงคือห้าสิบ
ห้า
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าครับ
อ่าห้าสิบห้านะครับท่านผู้ชม
ห้าห้าสิบห้านะครับถ้าเกิดว่าเรามานับจริงๆนะครับ
ครับ
ก็หักลบกันนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าอย่างนี้นะครับถ้าเป็น angle
เป็นแค่ปกติ
angle ที่เราใช้ก็จะเก้าสิบ
อ่าลองแปะดูครับ
อ่า angle ที่เราใช้
อันนี้คือ angle ปกตินะครับห้าสิบห้า
ก็จะเป็นห้าสิบห้า ห้าสิบห้านะครับ
ครับ
ก็มุมมุมที่เหลือต่อจากห้าสิบห้าไปถึงเก้าสิบนี่สามสิบห้าองศา
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็นับมุมต่อมาครับ
ก็สามสิบห้าเหมือนกัน
สามสิบห้าองศา ครับ
หรือ เทคนิคง่ายๆก็คือบวกเพิ่มชดเชยยี่สิบ
ใช่ครับ
ครับผม อันนี้สัญญาณมาแล้วครับ
ครับ
ได้ติดตั้งได้นะครับผม
อันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับการปรับละเอียดของเราอีกทีนึงใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ
ครับ
ว่าจะปรับ
ก็